ทุกคนถ้าเราเอาแบตนะครับมาทุบดูข้างในเราจะเห็นว่ามันมีเซลล์เยอะแยะมากมายเลยนะครับอยู่ในแบตและถ้าเราเอาเซลล์มาแกะดูเนี่ยนะครับที่เป็นผลึกดำๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าในนั้นมีตะกั่วเยอะมากๆเลยนะครับไอ้เจ้าตะกั่วเนี้ยนะครับ ถ้าเราเอาไปหลอมหรือเอาไปเผาไฟเนี่ยนะครับเราจะเอาเฉพาะตะแกรงเนี่ยนะเอาไปเผาไฟนะครับเราจะได้ตะกั่วในปริมาณที่เยอะมากเลยนะครับสำหรับแบตมอเตอร์ไซค์หรือแบต PB แบตเนี่ยนะครับ ไปเดี๋ยววันนี้เราจะทำสิ่งนี้ให้ทุกคนได้ชมกันครับ หวังว่าทุกคนคงจะอยากรู้อยากเห็นใช่ไหมครับว่ามันมีตะกั่วเยอะขนาดไหนไปชมพร้อมกันครับไปครับ
ต่อนะ หักแล้ว
เฮ้ยอันนี้เซลล์ยังดีอยู่เลยเว้ย เนี่ยเซลล์ยังดีอยู่เลย แต่ว่าขั้วขาดหมดแล้วนี่ไง อันนี้คือแผ่นเซลล์ที่อยู่ในแบตนะครับที่เป็นแผ่นดำๆนะครับไอ้สีแดงๆเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเป็น เซลล์ทองแดงหรือเปล่าเราจะเอาเฉพาะสีดำนะครับจริงๆสีแดงมันก็มีตะกั่วแหละแต่ขี้มันเยอะกว่า จริงๆแล้วตัวสีดำเนี่ยนะครับเราจะต้องเอามาเคาะนะครับเคาะอย่างในวิดีโอเนี่ยครับคือเราจะเคาะเอาเฉพาะตะแกรงที่อยู่ข้างในนะครับไอ้ตัวขี้มันที่มันห่อหุ้มตะกั่วมาเนี่ยเราไม่เอานะครับ เราไม่เอาฉนวนมันเอาเฉพาะ ไอ้ตัวตะแกรงที่ไม่เป็นตะแกรงตะกั่วที่อยู่ข้างในเนี่ยครับเอามาหลอมเอาเฉพาะตรงนั้นนะครับขี้มันก็จะน้อยหน่อยหนึ่งนะครับเวลาเราไปหลอมเราจะได้ตักทิ้งน้อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับก็เคาะไปเรื่อยๆครับเคาะจนฝ่าจะได้เยอะๆครับตามจำนวนที่เราต้องการครับ
เปิดนะ
เดี๋ยว น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว น้ำวิ่งมาแล้วปิดก่อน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  น้ำมาอยู่นี้แล้วน้ำ
นี่นี่นี่น้ำเต็มสายเลยนี่ อะไรเนาะฝั่งนู้น
ไอ้ที่เห็นอยู่นี่เป็นน้ำนะโอ้โหแล้วมันขยะอะไรวะเนี่ย ฮะเอาตีนออกดิ มาทางนี้ก็ได้เอาดิ
ผมว่าอยู่ในสายนี่
ไหนเดี๋ยว นี่น้ำแก๊สนะเนี่ย แต่ขยะอย่างนี้ก็ตันหมดอะดิ ตันหมดเลยดิ เนี่ย
ต้องไล่ขยะมาไว้ส่วนตรงนี้ก่อน
นี่น้ำแก๊สนะเนี่ยแก๊สนั้นเป็นน้ำนะ มาไหม
อ๋อขยะอยู่ในสายนี้ทั้งนั้นเลย
โอ้
สายใยเนี่ย
เวน เข้าไปแล้วน้ำเข้าไปแล้ว เฮ้ยถ้าน้ำเข้าแจ๋ววะ ถ้าน้ำเข้าใช้ได้ พอ
ร้อนไหม
มีอีกไหมน้ำมีอีกไหม
มี
น้ำลงแบบโจ๊กเลยที่แรกมันมีแต่ลมไง ข้างไหนวะ เอานะ ข้างไหนวะ เนยมือ ออก เอาครีมเขียวมา ตะกั่วนะน้ำตะกั่วนี่เป็นสีแดงเลย เสียงน้ำมันเดือดสู้เลยนะ นี่ถ้าเราเอา เซลล์เก่าที่มันยังใช้ได้ใส่เข้าไปแล้วเติมน้ำกรด มันจะยังชาร์จได้ไหม
ชาร์จได้
12 โวลต์เหมือนกันนะ
เห็นไหมน่ะแงเอานี่ออกไปหมดใช่ไหม แล้วเบ็ดไอ้ เนี่ยลิเธียมใส่ไอ้นี่ใส่ไปอ่ะ
มันเป็นไงนี่มันเป็นไงนี่ก็คือตะกั่ว
ใช่นี่คือตะกั่ว
ตะกั่วก็จะอยู่ในนี้นะ
ใช่อยู่ในนี้พี่
ไหน
ในแผงนี้เลย
อ๋อ
เราต้องตีเอาไอ้ตัวนี้ออก
ไหน
ไอ้ตัวสีดำเนี่ยเหมือนเป็นคล้ายเหมือนขี้มันอะ
เมื่อวานทุบไปแขนเคล็ดเลย
เฮ้ย
<laughs> นั่นแน่ เก็บยาสวยพ่อคนดี เว้ย
อะไรผมไม่รู้จักโอ้ยผมไม่ได้ดูดยา
ใบจากยาตั้งอะไรเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ดูดพี่
เหรอ เสพ โอ้ยหนัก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  เทยากชิบหาย โอ้โหหนักตึงเลยว่ะ นิว
ครับ
หนักจริงว่ะ
หนักไหม
หนักอ๋อ โอ้ยอันนี้ยิ่งหนักใหญ่
อันนั้นหนักใหญ่เลย
อุ้ยนี่เดี๋ยวฝุ่น หุยอันนี้เต็มเลยว่ะ ตอนนี้เราได้ทั้งหมด3อันนะครับ3อันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกคนละอันแล้วไปผ่ากันนะครับก็นิวอันไหน
ผมมาเดี๋ยวนะผมอันนี้ อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ของนิว
ไหน
อันนี้นี่นี่นี่
นอนไหนนอน
เอาอันนี้
ไหน
อันนี้ของนนท์นี่
ทำไมรู้สึกว่าของกูเบากว่าเพื่อนเลยวะ
<laughs>
ผ่าดูดิมันมีอะไรข้างใน ผ่ากลางเลยไม่ได้เลยพูดถึงได้ไหม
ไม่ได้
ขอดูหน่อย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 อุ้ยอุ้ย โอ้ ถ้าผ่ากลางไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับผม
อ่ะลองผ่าอีกดิจะดูมันเป็นยังไง เฮีย กูนึกว่าข้าวหลาม เหมือนเลยอ่ะ
ลองกัดดูดิอร่อยนะ
เอ้ย
ไม่ออก
ออก เอา ผ่าอีกผ่าอีก ผ่าอีกผ่าอีกนิ้วผ่าอีก โอ้โห โคตรหนัก โอ้โหหนักว่ะ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งอัน อันนี้ของเรามั่ง
อ่ะ
นะ
อย่าผ่าครึ่งเลยเหรอ
เออ อุ๊ย
เรียบร้อย
โอ้ยของกูสวยกับเพื่อนไอ้ดิว
สวยวะ
<laughs> ของเองกระจอกคาแท้สวยอะ นี่นะ สองอันแล้วนะ โอ้ของเราสวยกับเพื่อนเลย แต่ของนนท์เยอะกว่าเพื่อนเลย มันยังมีอะไรอยู่ในนี้ เนี่ย ต้องเขี่ยขี้อีก3ก้อนเก็บเอาไว้ใช้ทำอะไรได้อีก หนักตึมๆเลยเว้ยแบตกี่ลูกวะแบต3ลูกได้3ก้อน